คราวนี้ทำเมนู ไก่ทอดแบบแนวไทยนะคะเพื่อน น่องไก่เลยนะคะนี่เพื่อนๆก่อนนะทำตามกันได้นะ สูตรแบบเชฟอ้อมค่ะ นี่กำลังทอดอยู่เนาะ ใส่ไก่ไปแล้วนะแล้วก็ใส่มีปูอัดทอดด้วยนะคะ เวลาเราหมักก็คือเราใส่อันนี้ด้วยนะคะ ใส่น้ำปลาหน่อยนึงก็ใส่ สามเกลือนิดนึงแล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแล้วก็ซอสปรุงรสนะคะให้เพื่อความกลิ่นหอมแล้วก็น้ำตาลรสก็ดีนะคะ ทำตามกันได้เลยนะ แบบคนที่อยู่หออยู่ต่างจังหวัดก็ทำตามกันได้เลยนะ กำลังเดือดปุ๊บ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 เลย รอไก่ให้เหลืองกรอบสุกก่อนนะคะ แล้วก็ปูอัดด้วยเนาะ อาหารเครื่องเคียงนะคะ แล้วก็ น้ำมันใช้นะคะ ก็คือพี่หนูเนาะ ว้าว เกิดทุ่มซ่าไม่หน่อยนะคะ กำลังกับไก่ก่อนเนาะ ไม่ให้ติดก้นกระ ก้นหม้อ อันนี้ที่เราใส่เกล็ดขนมปังด้วยนะคะให้เพื่อความ กรอบนุ่มฟู เราใส่ไข่ไก่ คนไหนที่ยังไม่เคยทำอาหารก็ลองฝึกทำ มันจะง่ายไปยากก่อนนะคะ นี่ให้เทคนิคในการทำอาหารนะคะ ใช้ไฟกลางขึ้นออกเวลา เราทำของทอดอะไรแบบนี้นะคะ รอไก่ให้สุกเหลืองทองเลยนะคะเดี๋ยวคราวหน้าจะทำ เมนูแนวเกาหลีบ้างไก่บอนชอนจะทำสอนทีนึงค่ะเดี๋ยวให้แม่ซื้อน่องไก่มาทำสอนให้ทุกคนได้ลองทำด้วยนะ เดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวทำคลิปสอนแต่งหน้า แปลงร่างเป็นเซเลอร์มูนนะคะ ต้องรอให้สุกเหลืองกรอบเลยนะคะเพื่อน ทีนี้พอมีประโยชน์ยังไงคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ Good job ค่ะ คลิปไก่ก่อนนะว้าย
หอม
ใส่น้ำปลาหน่อยนึงนะเนี่ย สวยไหมเพื่อนทอดสวยไหมนี่ กำลังสีเหลืองทองเลยค่ะ หอมด้วย หอมกลิ่นทั่วหมู่บ้าน คลิปนี้ความมีประโยชน์คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ไปนะบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามรับชมด้วยนะคะ คลิปอาหารมีแค่นี้ค่ะ